โอ้ยพี่น้องยอด โอ้ยดูก้านคะน้าพี่น้องเลยดูอ่ะ ก้าน นี่ใบอ่อนๆพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ นี่พี่น้องเลย โอ้ยมีแต่ใบอ่อนๆพี่น้องต้นนี่ นี่ <laughs> โอ้ย นี่พี่น้องเลย <laughs> โอ้ย ใบอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเลย โอ้ย ใบคะน้าอ่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีนะคะก็มาเจอกับติ๊กเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็พามาชมทะเลนะคะแล้วก็มาหาเก็บผักนะคะ มาดูนะคะว่าเราจะได้ผักอะไรบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้อากาศดี แต่ลมจะแรงหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ มองไปก็เห็นผักคะน้าแล้วนะคะ แต่เหมือนว่าจะมีดอกแล้วค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะที่เดนมาร์กวันนี้ เราเดินไปดูกันนะจ้าเพื่อนๆ ว่าจะมีผักหรือเปล่านะคะ โอ้ยหินสวย ชายหาดก็สวยพี่น้องเลย ทรายนะคะหาดทราย โอ้ยก้อนหิน <laughs> ก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลย จะมีผักให้ ติ๊กได้เก็บไหมเนาะวันนี้พี่น้องเลย <laughs> นี่พี่น้องผักขม แก่หมดแล้วตอนนี้เป็นดอก <laughs> แก่หมดแล้ว บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ เสียงคลื่นทะเล เห็นแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นกอคะน้าแล้วจ้ะ โอ้ย จะขึ้นไปดูได้ไหมเนาะ อยู่บนซอกหินเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้าเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย คะน้าทะเลนะคะ เรามาดูกันจ้ะพี่น้อง ว่าจะมียอดไหม เห็นแล้วจ้ะยอดป๊าด นี่พี่น้องเอ้ย ยอดคะน้าทะเลพี่น้อง อุ้ยงามงามนี่ อย่างงามเลยจ้ะ อุ้ยงามงามพี่น้องโอ้ย มีแต่ใบอ่อนๆพี่น้องเอ้ยนี่ ยอดคะน้า นี่ โอ้ยพี่น้องอ่อนๆ โอ้ย โอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่ นี่จ้ะ นี่ก็มีอยู่นี่ <laughs> นี่ละจ้า ได้นิดหน่อยกอนี่ นุ่นพี่น้อง มองไปเห็นแต่กอคะน้าแล้วพี่น้องเลยที่นี่ เราไปดูกันเลยจ้า ว้าพ่ออย่าคิม <laughs> มันนั่งรอ <laughs> อุ้ยกอนี่แก่แล้วพี่น้อง กอนี่แก่แล้วแก่หมดแล้ว มองไปก็ไม่เห็นยอดเลยแม่พี่น้องเอ้ย ไม่มี <laughs> เสียงน้ำทะเลไหม โอ้ยสะพาน <laughs> บรรยากาศสะพานพี่น้อง เฮ้ย <laughs> ให้ลงไปชายหาด นี่ ผักโขมก็แก่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> <laughs> พ่อใหญ่คิมนั่งรอนะจ๊ะ <laughs> Jeg har set det. ติ๊กเห็นแล้วค่ะ เห็นยอดกอคะน้าแล้ว พี่น้อง กอนี้ อยู่ในหินนะจ๊ะ <laughs> กอนี้อยู่ในซอกหิน <laughs> นู่น เห็นอีกแล้วจ้ะ โอ้ย เห็นอีกแล้วจ้า โอ้ยงาม โอ้ยแต่มัน โอ้ยคะน้าทะเลจ้ะพี่น้อง แต่เหมือนจะไม่มีใบอ่อนแล้วจ้ะ ลงเก็บยากด้วยกอนี่ เราไปกอ ที่อื่นกันต่อเลยจ้าพี่น้อง นี่มองไปก็เห็นแล้ว <laughs> โอ้ยนี่ก็มีโต๊ะให้นั่งอีกพี่น้องเลย บรรยากาศ <laughs> บนชายหาดนี่เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง <laughs> คะน้าทะเล เจอแล้วเจอแล้วนี่พี่น้องเลยนี่คือยอดคะน้าทะเล ยอดคะน้าทะเลจ้ะพี่น้อง นู่นมองไปก็เห็นอีกแล้วจ้ะ เราไปดูกันเลยจ้า นี่พี่น้องเอ้ยเห็นแล้ว อุ้ยอันนี้ยังไม่มีดอกเลยพี่น้อง อุ้ยนี่ ยังไม่มีดอกเลยจ้ะ อุ้ยมีแต่ ใบใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย ป๊าด ดูก้านมันไหมก้านคะน้า ก้านใหญ่ๆ อุ้ย ดูใบ พี่น้องเลยใบคะน้า อย่างใหญ่ไหม โอ้ยพี่น้องยอด อุ้ยดูก้านคะน้าพี่น้องเลยดูอ่ะ ก้าน นี่ใบอ่อนๆพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ นี่พี่น้องเลย อุ้ยมีแต่ใบอ่อนๆพี่น้องต้นนี่ นี่ <laughs> โอ้ย นี่พี่น้องเลย <laughs> โอ้ย ใบอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเลย โอ้ย ใบคะน้าอ่อนๆ โอ้ยอยู่ในซอกพี่น้องเอ้ย อยู่ในซอกหินพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ โอ้ยใบคะน้าอ่อนๆ <laughs> มันอ่อนๆแม่พี่น้อง ก้านมันใหญ่ๆ เอาแค่นี้ก็พอของกอนี่ นี่ ยอดคะน้าของกอนี่พี่น้องเอ้ย มองเห็น <laughs> เขาวิ่งเล่นกันดูแบบพี่น้องเอ้ย <laughs> น่ารักพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง <laughs> วิ่งเล่นหยอกกันไหม นี่ด้านข้างชายหาด นี่จ้าพี่น้อง ที่เห็นแล้วกอหนึ่งพี่น้องเอ้ยคะน้า <laughs> เห็นอีกแล้วจ้าหนึ่งกอ โอ้ยดู พี่น้องเอ้ย ใหญ่งามจริงๆเลยจ้ะ โอ้ยมียอดอยู่พี่น้องเอ้ย ถึงแม้จะมีหน่วยแล้วก็ตามมันจ้ะ <laughs> แต่ก็ยังมองเห็นยอดอยู่จ้ะ <laughs> โอ้ย นี่พี่น้อง นี่จ้ะ ยอดอ่อนๆข้างในพี่น้อง โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องยอดน้อยๆอ่อนๆ <laughs> นี่จ้า โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยอดอ่อนๆนะจ้า ป๊าดพี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> มันยอดน้อยๆอ่อนพี่น้องเต็มเลยจ้ะ <laughs> ป๊าดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ยอดคะน้าพี่น้อง โอ้ยยอดอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย นี่ กำลังอร่อยเลยอ่อนๆแบบนี้พี่น้อง นี่จ้า อุ้ยข้างในไหมพี่น้อง อ่อนๆอีกเยอะเลยจ้าพี่น้อง <laughs> มันอ่อนหลาย โอ้ให้มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยเนาะ <laughs> ได้หน่อยนึงก่อนนี่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่คิม <laughs> มาช่วยเมียนะคะช่วยยืนดู นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ต้นคะน้าทะเลน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่จ้ะ ไม่มียอด โอ้ยมองไปก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง ต้นน้อยๆกอน้อยๆเลยจ้า นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังอ่อนอยู่จ้ะ ต้นน้อยๆ นี่จ้ะแต่ไม่มีใบอ่อนไม่มียอดอ่อนพี่น้อง เราไป เดินหาดูกันต่อเลยจ้า โอ้ยบรรยากาศ คลื่นทะเลนะคะ คลื่นทะเลเดนมาร์ก <laughs> สเก็ต <laughs> พี่ครีมมาช่วยเป็นเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> นี่อีกกอหนึ่งแล้วจ้า เจออีกกอแล้วพี่น้องเอ้ยคะน้า <laughs> โอ้ยนี่ โอ้ย น้อง ใบยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยใบไม่ใหญ่ <laughs> โอ้ยใบอ่อนๆเต็มเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ยงามพี่น้องเลย ต้นนี้ยังอ่อนอยู่ไหมพี่น้อง นี่จ้ะ อ๋อ ใบ อุ้ย ใบยังอ่อนอยู่พี่น้องเลยนี่ ใบไม่แก่ นะ เดี๋ยว ครีมบอกเต็มเลยจากคะน้าทะเลตรงนั้นเดี๋ยวไปจ้ะพี่ครีม <laughs> เก็บกอนี้ก่อน งามพี่น้องเลย มันอ่อน คราวที่แล้วเก็บไปฝากเพื่อนร่วมงาน <laughs> พากันเอาจะเอาลองไปชิมกันพะนะ โอ้ย นี่จ้า พี่น้อง ยอดอ่อนๆ ก้อนนี้นิดหน่อย แต่ก็ยังดีจ้ะ เราไปดูกันต่อเลยจ้า มาเดิน ข้างๆ แถวน้ำเอาพี่น้องเลยมันเดินง่าย <laughs> โอ้ยน้ำทะเลเดนมาร์กพี่น้อง